อีงี่เง่า สมองกลวง ตาย เฮ้ๆ แกมันงี่เง่า แกช่างงี่เง่าจิ หนูขอโทษ sorry สีดา อ่ะ ไนซ์ครีม
สวัสดีเจ้าหนูรับไนศครีมหน่อยไหม
เอารสช็อกโกแลตค่ะ
คือว่านะรสช็อกโกแลตหมดแล้วล่ะ
ช็อกโกแลตหมด
แต่ก็มีรสอื่นสนไหม
ไม่เอา
งั้นฉันให้รอยยิ้ม เออ
ชิ
เดี๋ยวก่อน อร่อยจังนะรสช็อกโกแลต
ฉันเกลียดเจ้าโครงกระดูกงี่เง่า สักวันฉันจะส่งมันลงนรก ฮ่าฮ่าฮ่า
อ้าวคาร่า มาพอดีเลยนะ มากินไอศครีมกันเถอะ
ไอศครีม
ใช่แล้ว มีรสช็อกโกแลตที่คาร่าชอบด้วยนะ
เอสเลียว
โอ้โห
รักที่สุดเลย
ไม่รู้ว่าเรื่องอะไรนะ แต่ก็รักเหมือนกันนะ <laughs> อืม เอ๊ะเออ เออเจอของคิวบี้เหรอ ไม่นะคิวบี้เป็นเกย์ไม่ไม่ไม่
โอ้ยแซนนะแซนนี่นาอุ้ยน่ารักจังเลยอ่ะไปเดทกันนะแซน
ไหนดูสิไอ้นี่เป็นกูได้แล้วอีกเอ้ย
จากคิวบี้
ไอ้เหี้ย
และสุดท้ายฮาโลวีนครับผม